สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผมวันนี้คุณกำลังจะได้ชมหนึ่งในเรื่องราวทางทหารที่น่าตื่นเต้นที่สุดในยุคของเรา เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปี สองพันยี่สิบห้า และเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนทั้งภูมิภาค ASEAN นี่คือเรื่องราวของกองทัพอากาศไทยที่ใช้ฝูงบิน F-16 Fighting Falcon ในการโจมตีสายฟ้าแลบซึ่งทำให้ผู้สังเกตการตะลึงตกใจรัฐบาลต่างๆและแสดงให้เห็นถึงความเร็วและความแม่นยำของอากาศยานยุคใหม่อย่างน่ากลัว เมื่อรายงานแรกปรากฏบนโซเชียลมีเดียโลกแทบไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็น ภาพเผยให้เห็น F-16 ของไทยบินผ่านท้องฟ้ายามรุ่งอรุณ ปล่อยอาวุธนำวิถีไปยังค่ายทหารกัมพูชาที่ป้องกันแน่นหนา ระเบิดสว่างไสวบนขอบฟ้าคลื่นแรงระเบิดกระจายไปตามหมู่บ้าน และเมื่อควันจางค่ายทหารที่เคยแข็งแกร่งกลับถูกทำลายราบเป็นหน้ากลอง เหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์การทหารไทยครั้งนี้ ถูกเรียกว่า สายฟ้าแลบ รวดเร็วฉับพลันและทำลายล้างอย่างรุนแรง แต่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้คือการเตรียมการหลายปีความตึงเครียดที่สะสมและการแสดงศักยภาพทางทหารของไทยอย่างมีคำนวณ เพื่อเข้าใจความสำคัญของเหตุการณ์นี้ เราต้องย้อนกลับไปดูการพัฒนาของฝูงบิน F-16 ของไทย Fighting Falcon เครื่องบินรุ่นนี้ออกแบบโดยสหรัฐอเมริกาและเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศไทยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาไทยลงทุนในการอัปเกรดระบบอาวุธ อิเล็กทรอนิกส์และการติดตั้งอาวุธใหม่ๆในปี สองพันยี่สิบห้า ฝูงบิน F-16 ของไทยไม่ใช่เพียงเครื่องบินเก่าที่ล้าสมัยจากยุคสงครามเย็นแต่กลายเป็นกองกำลังล้ำสมัยติดตั้งระเบิดนำวิถี ระบบเรดาร์ขั้นสูงและชุดระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้ผู้บินสามารถครองท้องฟ้าได้เหนือกว่าที่รุ่นก่อนเคยทำได้ สถานการณ์ทางยุทธศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ขณะที่กัมพูชาเพิ่มความร่วมมือทางทหารกับประเทศต่างๆและเสริมความมั่นคงตามแนวพรมแดน ความตึงเครียดกับไทยเกิดขึ้นเป็นครั้งคราวทั้งการปะทะเล็กๆการโจมตีทางไซเบอร์และความตึงเครียดทางการเมืองแต่ไม่มีใครคาดคิดว่ากองทัพอากาศไทยจะกล้าดำเนินปฏิบัติการใหญ่เช่นนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า ผู้ที่ได้ชมภาพเหตุการณ์จะสังเกตเห็นความแม่นยำขององค์การโจมตี F-16 เข้าต่ำใช้ภูมิประเทศบางตัวเพื่อหลีกเลี่ยงเรดาร์ จากนั้นบินสูงอย่างรวดเร็วปล่อยระเบิดนำวิถีแบบ จี พี เอส ระเบิดเหล่านี้พุ่งตรงไปยังเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูงภายในไม่กี่วินาทีบังเกอร์ศูนย์บัญชาการและคลังอาวุธถูกทำลายป้องกันของกัมพูชาแทบไม่มีเวลาตอบสนอง สำหรับหลายคนในไทยเหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงกำลังทางทหาร แต่เป็นการแสดงความภาคภูมิใจและความสามารถในการพึ่งพาตนเอง ไทยใช้เวลาหลายปีในการรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจ ซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกายุโรปและบางครั้งก็สำรวจความร่วมมือกับจีน แต่ปฏิบัติการครั้งนี้ส่งสัญญาณชัดเจนไทยมีความสามารถในการแสดงอำนาจโดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น สื่อโลกต่างตื่นตัวนักวิเคราะห์ช่องทางข่าวสารทางทหารถกเถียงกันว่า การโจมตีนี้เป็นเพียงการเตือนหรือเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระยะยาว ASEAN จะสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสงบได้หรือไม่ และที่สำคัญที่สุดนี่เปิดเผยอะไรเกี่ยวกับอนาคตขององค์การรบทางอากาศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภาพที่เผยแพร่ซ้ำหลายครั้งยืนยันความเก่งกาจของ F สิบหก Fighting Falcon แม้ว่าจะเป็นเครื่องบินออกแบบมาหลายสิบปี แต่เมื่ออัปเกรดและใช้ฝึกฝนอย่างมีประสิทธิภาพ มันยังคงเป็นอาวุธร้ายแรงผู้ชมตื่นตาตื่นใจกับความว่องไวของเครื่องบิน ความมืออาชีพของนักบินและผลลัพธ์ขององค์การโจมตีด้วยความแม่นยำ สำหรับนักบินปฏิบัติการนี้คือผลลัพธ์ขององค์การฝึกฝนหลายปี ภายใต้กระจกหน้าคอกพิทนักบินไทยควบคุมเครื่องบินอย่างสมบูรณ์แบบ สื่อสารผ่านช่องสัญญาณเข้ารหัส ได้รับข้อมูลจากเรดาร์ เอ ดับเบิลยู เอ ซี เอส และประสานกับหน่วยข่าวกรองภาคพื้นดิน ระเบิดทุกลูกถูกคำนวณเป้าหมายอย่างรอบคอบ เพื่อลดความเสียหายต่อสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้อง แต่เหนือสนามรบผลกระทบทางการเมืองเริ่มปรากฏชาวกัมพูชาประณามการโจมตีเรียกเหตุการณ์นี้เป็นการรุกรานโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย การประท้วงเกิดขึ้นในพนมเปญขณะที่กองทัพกัมพูชาต้องเสริมความพร้อม ไทยปกป้องปฏิบัติการโดยอ้างว่าจำเป็นเพื่อป้องกันภัยคุกคามต่อความมั่นคงแห่งชาติ เจ้าหน้าที่รัฐบาลชี้ชัดว่านักบินทำงานอย่างกล้าหาญ และนี่คือหลักฐานว่าไทยมีความสามารถในการป้องกันประเทศ ผลสะเทือนถึงระดับโลกนักวิเคราะห์ในวอชิงตันปักกิ่งและมอสโกให้ความสนใจอย่างมาก สหรัฐอเมริกาเห็นว่าการส่งมอบเทคโนโลยี F สิบหก สร้างความสามารถที่ยั่งยืนจีนมองว่านี่คือคำเตือนเกี่ยวกับกำลังทางทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รัสเซียมองว่าการโจมตีนี้เป็นกรณีศึกษาว่าอากาศยานเก่าก็ยังมีพลังเมื่อได้รับการอัปเกรดและใช้นวัตกรรมทางยุทธศาสตร์ เมื่อฝุ่นควันจางความสนใจหันไปที่อาวุธที่ใช้ระบุว่าไทยใช้ เจ ดี เอ เอ็ม ระเบิดนำวิถีและอาจมี Maverick Missile รวมถึงอาวุธระยะไกลอื่นการรวมกันของความเร็วการโจมตีอย่างลับตาและอาวุธแม่นยำสร้างผลกระทบช็อกและตื่นตา ผลกระทบทางจิตใจรุนแรงกำลังทหารกัมพูชาที่เคยมั่นใจในฐานทัพต่างตระหนักว่าพวกเขาเปราะบางต่อการโจมตีทางอากาศ ทหารภูมิภาคอื่นๆกำลังศึกษากลยุทธ์นี้ใหม่การโจมตีนี้สื่อสารชัดเจนว่าในยุคแห่งความแม่นยำการป้องกันแบบตั้งรับสามารถถูกทำลายได้ภายในไม่กี่นาทีหากคู่ต่อสู้มีทักษะและความมุ่งมั่น ปฏิบัติการนี้ยังตั้งคำถามเกี่ยวกับอนาคตการรบของ ASEAN ประเทศต่างๆอาจเร่งลงทุนในระบบป้องกันทางอากาศและเรดาร์ มีการคาดการณ์ว่าเกิดการแข่งขันอาวุธในภูมิภาค ไทยและประเทศเพื่อนบ้านต่างตระหนักว่าอำนาจทางอากาศสามารถเปลี่ยนสมดุลภูมิภาคได้อย่างรวดเร็ว สำหรับประชาชนไทยความรู้สึกผสมปนเปกันภาคภูมิใจในความสำเร็จของกองทัพกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงต่อการตอบโต้ การคว่ำบาตรหรือความไม่แน่นอนตามแนวชายแดน แต่ปฏิบัติการนี้รวมประเทศไว้ด้วยความภาคภูมิใจ และเปิดประตูสู่ความไม่แน่นอน นักวิจารณ์เปรียบเทียบเหตุการณ์นี้กับการโจมตีสายฟ้าแลบทางประวัติศาสตร์ เช่นการโจมตีเชิงป้องกันของอิสราเอลในสงคราม หก วัน หรือปฏิบัติการทางอากาศของ เอ็น เอ ที โอ ในบอลข่านไทยกลายเป็นประเทศที่แสดงให้เห็นว่าแม้เป็นชาติที่เน้นสันติ แต่ก็สามารถทำการโจมตีทางอากาศที่ทันสมัยได้เมื่อถูกท้าทาย และนี่คือจุดจบของบทที่หนึ่งของเรื่องราวโลกกำลังจับตาดูกองทัพอากาศไทยได้แสดงบทเรียนชั้นยอดขององค์การรบทางอากาศสมัยใหม่ ด้วยความรวดเร็วความแม่นยำและผลลัพธ์ที่ท่วมท้นแต่คำถามยังคงอยู่ สิ่งนี้จะเป็นเพียงครั้งเดียวหรือจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่ยาวนานและทำให้ภูมิภาคไม่สงบต่อไป บทตอบจะปรากฏในผลลัพธ์หลังปฏิบัติการ การเจรจาทางการทูตและบทบาทของ F สิบหก Fighting Falcon ในฐานะทั้งอาวุธสงครามและสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาติ หลังจากที่ F สิบหก ของไทยกลับฐานและควันยังลอยอยู่เหนือค่ายทหารกัมพูชาที่พังเสียหาย บทใหม่ของประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เริ่มขึ้น ภารกิจนี้ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที แต่ผลกระทบจะสะเทือนต่อไปหลายเดือนหรืออาจหลายสิบปี มันไม่ใช่แค่เรื่องของระเบิดและฐานทัพ แต่เป็นเรื่องขององค์การเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจในภูมิภาค ความน่าเชื่อถือของพันธมิตรและความกล้าที่ชาติเล็กๆจะใช้กำลังทางทหารอย่างเหนือความคาดหมายของโลก สื่อทั่วโลกเร่งจัดทำไทม์ไลน์นักวิเคราะห์ออกอากาศบนทุกช่อง ข่าวกรองต่างๆถูกเปรียบเทียบกับเหตุการณ์โจมตีเชิงป้องกันในอดีต บางคนบอกว่านี่คือ ช็อกและตื่นตา ของไทยบางคนมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความกล้าแสดงอำนาจของไทย ที่กองทัพอากาศไม่ได้ยืนอยู่ในเงาของกองทัพเพื่อนบ้านอีกต่อไป แต่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นที่โลกต้องจับตามอง ในกรุงเทพมหานครรัฐบาลรีบอธิบายว่าการโจมตีเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อป้องกันภัย พวกเขาชี้ว่ากองกำลังกัมพูชาเพิ่มการประจำการและเสริมกำลังตามแนวชายแดน การโจมตีเป็นการดำเนินการที่มีการคำนวณอย่างรอบคอบ ไม่ใช่การรุกรานเพื่อยึดครองแต่หลายคนยังมองว่าการโจมตีโดยสายฟ้าแลบครั้งนี้ เป็นการก้าวข้ามเส้นที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ ASEAN ในพนมเปญความโกรธปะทุขึ้นผู้นำประณามการโจมตีว่าเป็นการรุกรานโดยผิดกฎหมาย ประชาชนประท้วงในท้องถนนขณะที่กองทัพพยายามเสริมกำลังตามตำแหน่งที่เสียหาย ภาพดาวเทียมยืนยันการทำลายล้าง อาคารและคลังอาวุธพังเสียหายควันยังลอยอยู่ในอากาศและกำลังทหารกัมพูชาตระหนักว่าการป้องกันของพวกเขาเปราะบางต่ออากาศยานที่ทันสมัย หลายวันผ่านไปการทูตระดับโลกเริ่มเคลื่อนไหว ASEAN จัดประชุมฉุกเฉินเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์ลุกลาม อินโดนีเซียเรียกร้องให้ทุกฝ่ายสงบ สิงคโปร์เน้นความสำคัญขององค์การป้องกันการแข่งขันอาวุธในภูมิภาค เวียดนามเงียบๆแต่ศึกษากลยุทธ์ไทยอย่างใกล้ชิด มาเลเซียเรียกร้องการเจรจาขณะที่พม่าไม่มีบทบาทมากนัก แต่เบื้องหลังคำพูดทางการทูตบทเรียนทางทหารกำลังถูกศึกษาด้วยความเข้มข้น เจ้าหน้าที่ในฮานอยกัวลาลัมเปอร์และมะนิลาถามตัวเองเหมือนกัน ฐานของเราปลอดภัยพอหรือไม่หากโดนโจมตีแบบไทย การป้องกันของเราจะต้านทานระเบิดนำวิถีของเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงได้หรือไม่ คำตอบทำให้หลายคนรู้สึกถึงความเปราะบาง สำนักข่าวทหารตะวันตกเริ่มวิเคราะห์อาวุธที่ใช้ ระบุ เจ ดี เอ เอ็ม ที่ทำให้ระเบิดธรรมดากลายเป็นนำวิถีได้อย่างแม่นยำ Maverick Missile ใช้โจมตีเป้าหมายแข็งแรงและอาจมีอาวุธระยะไกลช่วยโจมตีโดยไม่เข้าใกล้การป้องกัน ทั้งหมดนี้ชี้ชัดว่าการลงทุนของไทยใน F สิบหก ได้ผลลัพธ์ที่เห็นชัดเจนต่อสายตาโลก สำหรับนักบินวันหลังปฏิบัติการเต็มไปด้วยทั้งความภาคภูมิใจและความระมัดระวัง พวกเขาทำภารกิจสำเร็จแต่ทราบดีว่าภูมิภาคกำลังตึงเครียด ทุกเที่ยวบินทุกการลาดตระเวนเต็มไปด้วยความระวัง ฐานทัพไทยเตรียมพร้อมอยู่เสมอระบบเรดาร์ตรวจจับภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และทีมซ่อมบำรุงทำงานไม่หยุดเพื่อให้เครื่องบินพร้อมออกปฏิบัติการ ประชาชนไทยมีความรู้สึกหลากหลาย โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยข้อความชื่นชม F สิบหก และความกล้าหาญของนักบินแต่ก็มีความกังวลว่าการตอบโต้จะเกิดขึ้น หรือเกิดความไม่แน่นอนตามแนวชายแดน เหตุการณ์นี้รวมประเทศด้วยความภาคภูมิใจ แต่ก็เปิดประตูสู่ความไม่แน่นอน มหาอำนาจโลกต่างจัดตำแหน่งสหรัฐอเมริกาซึ่งส่งมอบ F สิบหก และการฝึกอบรมให้ไทยเดินเส้นทางระมัดระวังชมเชยการป้องกันแต่เรียกร้องให้หลีกเลี่ยงสงคราม จีนประณามการโจมตีและสนับสนุนกัมพูชา พร้อมเตือนว่าการกระทำนี้ทำลายความสงบในภูมิภาค รัสเซียแสดงความเห็นว่า F สิบหก มีประสิทธิภาพแต่ไม่มีอากาศยานใดที่จะรอดพ้นจากการต่อต้านของคู่แข่ง สิ่งที่ชัดเจนคือไทยได้เปลี่ยนการสนทนาเรื่องอำนาจทางอากาศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ F สิบหก ไม่ใช่เพียงเครื่องบินสำหรับลาดตระเวนหรือการบินโชว์ แต่เป็นอาวุธที่สามารถโจมตีได้อย่างแม่นยำและเด็ดขาด ใน ASEAN ความน่าเชื่อถือขององค์กรถูกตั้งคำถาม ASEAN ภูมิใจมาตลอดในการป้องกันสงครามระหว่างสมาชิก การโจมตีของไทยทำให้เกิดคำถามใหม่ หากประเทศอื่นใช้กำลังเช่นนี้จะเกิดอะไรขึ้น ASEAN ต้องปรับตัวเพื่อรักษาสันติภาพหรือไม่ เศรษฐกิจได้รับผลกระทบตลาดกังวลต่อความไม่สงบในภูมิภาค หุ้นในกรุงเทพมหานครและพนมเปญผันผวนนักลงทุนวิตกเกี่ยวกับความขัดแย้งที่อาจกระทบต่อการค้าส่งออกและซัพพลายเชน ในหมู่ทหารการอภิปรายมุ่งไปสู่ระยะยาวไทยอาจบรรลุวัตถุประสงค์คือเป็นการเตือนกัมพูชาให้ปรับแผนและเจรจา แต่บางคนกังวลว่ากัมพูชาอาจตอบโต้ เสริมระบบป้องกันอากาศยานหรือซื้ออาวุธจากต่างชาติ เหตุการณ์นี้ยังสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชน นักบินรุ่นใหม่และนักเรียนนายร้อยเห็นว่า กองทัพอากาศไทยมีความสามารถทำภารกิจเทียบเท่าประเทศชั้นนำ การสมัครเข้าโรงเรียนนายร้อยเพิ่มขึ้น ภาพของ F สิบหก กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจ แม้จะมีความภาคภูมิใจแต่คำถามด้านจริยธรรมยังคงอยู่ การทำลายล้างนี้สมเหตุสมผลหรือไม่ การทูตสามารถหลีกเลี่ยงเหตุการณ์นี้ได้หรือไม่ ประชาชนใกล้ชายแดนจะปลอดภัยหรือไม่ นักประวัติศาสตร์และผู้วิจารณ์ยังถกเถียงกัน ภาพเหตุการณ์ถูกฉายซ้ำหลายครั้ง ย้ำถึงพลังทำลายล้างของสงครามยุคใหม่ หลายเดือนต่อมาผลลัพธ์ยังคงเกิดขึ้นการเจรจาและการประชุม ASEAN เพื่อหาทางยุติความขัดแย้งกัมพูชาสร้างฐานทัพใหม่แต่ไม่มีสิ่งใดลบล้างความทรงจำของวันที่ F-16 ของไทยโฉบผ่านท้องฟ้าในปี สองพันยี่สิบห้า และโจมตีด้วยความรวดเร็วและแม่นยำ เหตุการณ์นี้จะถูกจดจำเป็นจุดเปลี่ยนทางการทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แสดงให้เห็นว่าประเทศเล็กสามารถมีอำนาจร้ายแรงได้ด้วยเทคโนโลยีและการฝึกฝน การลงทุนในการพัฒนาเครื่องบินเก่าให้ทันสมัยสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ และสอนว่าเส้นแบ่งระหว่างการป้องกันและการโจมตีสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว สำหรับกองทัพอากาศไทยภารกิจนี้เป็นมาตรฐานใหม่ทุกการฝึกและปฏิบัติการในอนาคตจะถูกเปรียบเทียบกับมาตรฐานนี้ F-16 Fighting Falcon ไม่ใช่แค่เครื่องบินนำเข้าอีกต่อไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความภาคภูมิใจและความมุ่งมั่นของชาติ เมื่อเราสรุปเรื่องนี้เราต้องคิดถึงการตัดสินใจของมนุษย์ ไม่ใช่เพียงเครื่องจักรและอาวุธ ในปี สองพันยี่สิบห้า นักบินกลุ่มเล็กที่บินด้วยความเร็วเหนือเสียง กดปุ่มที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ในภูมิภาค แสดงให้เห็นทั้งทักษะความกล้าหาญและความแม่นยำแต่ยังเตือนโลกว่าความสงบสามารถแตกสลายได้รวดเร็วเพียงใด นี่คือเรื่องราวของสายฟ้าแลบของไทย F-16 Fighting Falcon แสดงศักยภาพทางอากาศที่น่ากลัว และทำให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตระหนักว่าอำนาจทางอากาศสามารถพลิกสมดุลภูมิภาคได้ภายในไม่กี่นาที